โอเค สวัสดีครับ ครับอีกแล้ววันนี้มีอัปเดต beta preview นะครับ Happy Ghast มาแล้ว เดี๋ยวมาดูวิธีการจับนะครับ นี่ Happy Ghast ยิ้มแล้ว ขี่ได้นี่นะ นี่ ถ้าเราหันจอยขึ้น คือมันจะบินขึ้น ถ้าหันลงคือมันบินลงนะ อันนี้แบบถอดแว่นใช่ปะนี่ ถอดแว่นจะมีแบบใส่แว่นอยู่ตรงนู้น แต่ว่ามันสามารถผูกได้นะ นี่ ไอ้มันถอดแว่นแล้วเหรอ มันมีใส่แว่นกับถอดแว่นนะ เมื่อกี้ยังใส่แว่นอยู่เลย หรือว่าใส่แว่นตอนที่บินอยู่ ลองดูดิ อยากรู้ เนี่ยขึ้นแล้วก็ลง ใส่แว่นอยู่ปะอันนี้ไงตอนเราขี่มันบินมันจะใส่แว่นแบบนี้ครับ แต่พอเรา ลงจากตัวมันอ่ะ มันไม่ได้บินมันจะถอดแว่นนี่ไง นี่ไงถอดแว่น มาดูวิธีจับกัน ก่อนอื่นเราต้องไป Nether ซึ่งผม ไปมาแล้ว จะต้องเป็น biome ที่นี่ฮะ ปั๊บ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  ต้องเป็น biome ที่มันมีเนี่ยเขาเรียกอะไรอะ bone block อะ biome bone block ที่มันมีเนี่ยกระดูก แล้วเราก็ไปหาตัวนี้มานี่ มันเรียกว่า dry ghast แบบนี้ครับ นี่ dry ghast จากนั้นเก็บมันมาใช้มือทุบก็ได้นะ เดี๋ยวทำให้ดูแล้วกัน นี่ ปั๊บ เห็นป่ะ ได้มาแล้ว จากนั้นก็กลับมาที่โลกเดิม ทำที่โลกนู้นก็ได้นะ จริงๆแล้วอ่ะ เราจะต้องเอาตัว dry ghast เนี่ยวาง แล้วเอาน้ำเทนะ แต่ทำอย่างนี้เพื่อป้องกันเดี๋ยวเปลี่ยนโหมดก่อน ป้องกันไม่ให้น้ำไหลครับ ระวัง แล้วเราก็ใส่น้ำ แล้วเราก็รอมันแป๊บนึง รอแป๊บนึง รอครับ ต้องรอ ระหว่างรอ รอครับ เพราะมันแห้งอยู่ไง ต้องใช้น้ำมันบวม ระหว่างรอเรามาแนะนำไอเทมมันต่อไปมี dry gas อันนี้ครับ มันมีชื่อว่า Furnace อ่านอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ มันเป็นเหมือนกับหมวกกับแว่นที่เมื่อกี้ใส่แหละครับ แต่มันมีหลายสีนะ เห็นไหมมีหลายสีให้เลือก พอมันพองเดี๋ยวมันจะกลายเป็นตัวเล็ก เรายังขี่มันไม่ได้นะ ต้องใช้ snowball ให้อาหารให้มันตัวใหญ่ขึ้น อ๋อ ขอโทษ ขอโทษ อุ๊ย ขอโทษ จากนั้นเราก็เอาเนส ขอโทษ ขอโทษ เลือกสีนี้ ไปหามัน ครับ แน่ ดูซิว่าเราขี่มันได้หรือยัง ยังไม่ได้หรอ ได้แล้ว ไม่ต้องใช้อานด้วย เป็นไง ขี่ได้แล้ว นี่ ถ้าจะจับมันทำยังไง นี่ครับ เชือก แต่จริงๆมันก็ตามเราไปทุกที่นะ อยู่ไหนแล้วอ่ะ นี่ดิ ปึ๊บ มันจะตามเราไป อารมณ์เหมือนไก่ หรือสัตว์ที่ฟักออกจากไข่แล้วเห็นหน้าใครคนแรกคิดว่าแม่มันแหละ นะ มันจะตามเราไปเรื่อยๆ แต่มันช้าหน่อยนะ แก๊สเนี่ยมันช้า ลอยช้านะใช่ไหม ปึ๊บ เนี่ย เหมือนลูกโป่งเลย เหมือนลูกโป่ง มัดแล้วก็จะลอยแบบอันแรกเมื่อกี้ที่ผมให้ดูแหละครับ ประมาณนั้น วิธีขี่มัน กดเชือก อยากรถเราอยู่ข้างล่างเราขึ้นมันได้ไหม มานี่ ได้แล้ว มันช้าหน่อยนะ มันจะบินช้าหน่อย มันคือแก๊สแหละ ขึ้นบินสูง เห็นป่ะ บินสูงขึ้น บินต่ำลง เหมือนบอลลูนอะ ช้าๆ สามารถใช้อาวุธบนนี้ได้ด้วยนะ นี่ แต่เสียดายนะ ถ้าสมมติว่าเราขี่ม้าหรือว่าอย่างขี่สัตว์ใน Add-on Animal เนี่ย แล้ว หัวใจตรงนี้มันลดลง เดี๋ยว เนี่ยหัวใจข้างล่างเนี่ยมันลดลงเห็นปะ เราสามารถใช้สิ่งนี้ได้นะ นี่ Potion of Healing Insert Health แต่แก๊สใช้ไม่ได้ครับ ลองละใช้ไม่ได้ หมายความว่าตายก็คือตาย คือแต่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะรักษามันยังไงนะ นี่ไอตัวนี้มัดเชือกอยู่เห็นป่ะ มันก็จะประมาณเนี้ย ถ้าเราอยู่เฉยๆอะเนี่ย นี่เลย ประมาณนี้อยู่เฉยๆ นั่งข้างหน้าหัวมันซะด้วย ลอยเหมือนลูกโป่งนะ นี่ลงก็ ผมว่าเล่นในมือถือน่าจะยากแฮะ ควบคุมตัวเนี้ย ลงกระโดด เหมือนลงจากม้า เอ๊ะ เรายิงข้างบนมันได้ไหมอะ อยากรู้ เฮ้ย ยืนได้ด้วย เออ เลิศ เฮ้ย ยืนได้ ฮัลโหลชาวโลก เก็บก่อน เฮ้ย ยืนได้ว่ะ ดูดิ เฮ้ย ยืนได้ เฮ้ย ดีดีดี ยืนได้ด้วยอ่ะ ชอบชอบชอบ เออ ก็ดี ถ้าเราขี่แก๊สไปแล้วไปเจอตอนกลางคืน มีพวกซอมบี้นี่ปลอดภัยเลยนะเนี่ย แต่ถ้าอยู่ในโหมด Survival น่าจะยืนลำบาก ยกเว้นว่าเราจะนั่งมันก่อนแล้วมั้ง เลิศ เพราะงั้น วันนี้ ขอ จบคลิป อ๋อ เดี๋ยวยังจบคลิปไม่ได้ เดี๋ยวจะให้ดูอะไรบางอย่างครับ แป๊บหนึ่ง ผมขอออกไปตรงนี้ก่อน เล่นเอาผมงงเลยเหมือนกัน เดตมาเห็นอะไรตรงนี้ป่ะ นี่นี่นี่ มันเรียงแบบนี้แล้วอ่ะ ผมไม่รู้ถ้ากดว่า go back to old UI มันจะกลับไปเหมือนเดิมไหมนะ ดูดิ เรียงแบบนี้เลย 8 โลก ดิ แล้วก็มันมีปัญหาอย่างหนึ่งครับ เกิดการทับกันของ add-on ตัวอื่นๆหลังจากที่อัปเดตออกมาแล้ว ผมว่าบิวหน้าเขาควรจะต้องแก้ไขสักหน่อยนะ คือผมไม่รู้ว่าถ้าสร้างโลกใหม่จะเป็นไหม ตอนนี้เมื่ออัปเดตมาแล้วผมเข้าโลกดูนะ งงเลย แล้วทำอะไรให้หมด อันนี้ add-on ซื้อจาก Marketplace นะ Dealer นะ หายหมดเลย ดูดิ แล้วพวกไอเทมที่มาจาก add-on หายหมดเลย นะ เนี่ยหายหมดเลยอ่ะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยนะตอนเข้ามาเมื่อกี้เพราะว่า ก่อนจะออกเกมเมื่อวานเนี้ย ผมถือไอเทมเอาไว้ไงพอกลับเข้ามาไอเทมก็เลยอยู่ที่มือตอนนี้ไม่เหลือแล้ว หายหมดเลย ไม่ขึ้นด้วยแล้วก็นี่ แต่ว่าไอเทมที่เป็นของไอเนี่ย ฮะ เอซี่เนี่ยยังอยู่นะ แล้วก็เนี่ย crafting ยังอยู่ แต่ dealer เนี่ยหายไปหมดเลยดิ เหลือแต่หัว หายเกลี้ยงเลย เฟอร์นิเจอร์ก็ด้วยเห็นว่าสังเกตอะไรป่ะเฟอร์นิเจอร์ก็หาย แต่เวลาวางเรายังเห็นของอยู่นะอย่างเนี่ยเอาตัวนี้มา แป๊บหนึ่งขอลงจากตัวนี้ก่อน Arcadia Table ยังวางได้อยู่นะ ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เกิดการบั๊กหรือทับกันหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ว่าถ้าสร้างโลกใหม่มันเป็นไหมเพราะผมออกไปแล้วก็ลบ add-on แล้วติดใหม่อีกรอบหนึ่งมันก็เป็น นี่คือไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แย่เลยอ่ะ ตัวนี้ มันช่วยเราโจมตีเปล่า เปลี่ยนโหมดก่อน เนี่ย ไป ตัวนู้นดีกว่า มันดึกแล้วนี่ไงทดสอบได้ ตอนนี้ดึกแล้ว ไม่มีตัวอะไรโผล่มาเลยอ่ะ อันนั้นไง ตอบเลยดีกว่า มันไม่ช่วยเราโจมตีฮะ ถ้าเราลงจากมันอ่ะ ไม่โจมตีอ่ะ เออมันไม่โจมตี น่าจะให้มันช่วยโจมตีด้วยนะ เนี่ย ไม่ช่วยโจมตีเลย สรุป มันไม่ช่วยเราโจมตีสักนิด ลงไปหาก็ไม่ง่าย ปรับสว่างก่อน นี่ก็ขอจากไปเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ